สุดหล่อ สุดหล่อบอกหวยป๊าป๊าหน่อยเร็ว ชาโค อันนี้เลข 0นะลูกนะ ชาโค เลข 0 อันนี้เลข 1นะลูกนะ อันนี้เลข 2 อันนี้เลข 3นะลูกนะ อันนี้เลข 4 อันนี้เลข 5 อันนี้เลข 6นะลูกนะ เลข 6แบบนี้นะ ส่วนอันนี้เลข 7นะลูกนะ อันนี้เลข 8นะลูกนะ เลข 9นี่เลข 9แบบนี้นะลูกนะ อ่ะ ต่อไปได้ 3ตัว วันที่ 1 มีนา วันที่ 1 มีนาลูกอ่ะ เลือกให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว มา ป๊าป๊าขอดูซิเลขอะไร เลข 4โอเค อ่ะ อีก 2รอบลูก เลข 2ตัวสุดท้ายลูก ตัวสุดท้ายเร็ว เร็วเร็วเลือกให้ป๊าป๊าหน่อยเร็วป๊าป๊าขอ 3ตัวเร็ว